เราไม่ได้ต้องการ จะไป กระตุกหรือสะกิดไอ้ต่อมอะไรของรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ เราต้องการให้คนอื่นเห็นด้วย
ครับ
ประชาชนคนไทยที่ยังเป็นไทยเฉยอยู่
ด้วยกันเนี่ยนะ ครับ
นะ เพราะถ้าออกมาอย่างทำนองอย่างที่หน้ากากขาวออกมาแล้วแต่คราวนี้ออกมาแบบที่มีการจัดตั้งมีการประสานงานให้ดีนะครับ
ครับ
ผมว่ามันจะได้ผล
ครับ
ทำให้คนไทยอื่นๆตระหนักว่าเวลานี้ไอ้สิ่งที่เขาอยากจะเห็นมันเกิดแล้ว
ครับ
แล้วมันจะเป็นการเชิญชวนเขาโดยปริยายให้เข้ามาร่วมจำนวนจะได้มากขึ้น
ถ้าไทยสปริงจะ เป็นเจ้าภาพเปิดประชุมวิสามัญ ฝ่ายต้านระบอบทักษิณทุกภาคส่วน นะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาที่จะต้อง มีวาระฝ่ายต้านระบอบทักษิณที่ชัดเจน เอาตั้งแต่หนึ่งจะถอดบทเรียนกันยังไง สอง มีกี่ทางเลือกในการเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมือง นะครับผมคิดว่าไทยสปริงอยู่ในสถานะ ที่จะเป็นเจ้าภาพและก็เป็นตัวเชื่อมพลังส่วนต่างๆได้มากที่สุดในขณะนี้ นะครับใครพร้อมก็มาใครไม่พร้อมผมคิดว่าก็เคารพกัน แต่ว่ามันถึงเวลาที่เราต้องคุยกันนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าปัญหาที่ผมอึดอัดในขณะนี้ ความอึดอัดผมต่อรัฐบาลทักษิณเนี่ยมันเต็มที่แล้วนะครับ แต่ความอึดอัดต่อพวกเดียวกันเองบางทีมันก็มากล้นซะจน
เต็มที่เหมือนกัน
ไม่อยากจะทำอะไรเหมือนกัน เราต้อง ลงสู่กลางแจ้งกันส่วนจะออกแบบแบบไหนเนี่ยผมว่าใช้เวลาคิดนิดหนึ่งแต่ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราจะต้องไม่ปล่อยให้เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็น เวทีของการฟอกระบอบนี้หรือต่ออายุของรัฐบาลนี้ต่อไปไม่ว่าจะเป็น 2.2 ล้านล้านบาทกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งถึงที่สุดผมก็วิเคราะห์ว่า เขาคงรวม3ร่างเข้าด้วยกัน นะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่ารวมทั้งร่างของวรชัยเฉลิมสุดซอยแล้วก็แม่น้องเกดเนี่ย ญาติผู้เสียชีวิตนะครับ ถึงจุดหนึ่งถ้ามีคนมาค้านแล้วเกิดปะทะกันเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสออกพรก.และยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ความชิบหายเนี่ยมันแบ่งไม่ได้ นะถ้าเจ็บก็เจ็บกันหมดละ
ทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่ม
ครับ
นะฮะมันไม่ใช่กลุ่มเจ็บประเทศมันเจ็บประชาชนมันเจ็บ มันทำยังไงจะลืมกลุ่มลืมสีแล้วก็เอาความเป็นประชาชนเนี่ยมาเป็นพลังร่วมกันให้ได้ตรงนี้สำคัญที่สุด นะฮะ จะฝ่าด่าน มีอคติกันบ้างอังขนางกันบ้างเหม็นหน้ากันบ้างหรืออะไรกันแล้วแต่จะฝ่าตรงนี้มาแล้วก็มาร่วมกันตรงที่บอกโอเค เราเป็นพี่น้องประชาชนกันอะ แล้วมันไม่ถูกอะลูกเราชิบหายอะ ถ้ามีจิตใจอย่างนี้ต้องนึกไปถึงพี่น้องเสื้อแดงด้วยเหมือนกัน เราก็ต้องสื่อถึงเขาเหมือนกันบอกนี่ปัญหาประเทศนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่ ระหว่างผมกับคุณนะ เสื้อมันก็แค่เสื้อแล้ววะ เนี่ยไอ้ถ้าได้สปิริตอันนี้เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าทาง มันไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรเท่านั้นคนไทยทั่วไปที่เริ่มรู้สึกติดตามข่าวบ้านเมืองเนี่ย ผมว่าใจเขามีทั้งนั้น นะครับเสื้อแดงก็เริ่มอังขนางเหมือนกันว่ากูถูกหลอกหรือเปล่าก็มีอยู่ แต่นี่ไอ้ใจดำที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยจะแทงยังไง เขาเรียกแทงใจดำ แทงแล้วออกมาเนี่ย ออกมายังไงแค่ไหน ตรงนี้คือปัญหา
ครับ
ถ้าตรงนี้คือปัญหาเนี่ยผมลองคิดดังๆนะฮะ ลองมองตรงนี้สิผมว่าคือ ผมดูตัวอย่างของ หน้ากากขาวเนี่ย ผมมาเห็นเขาเป็นพวกเป็นกรุ๊ปอะไรนะฮะ เห็นว่าคนไทยกลุ่ม ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขามีใจดำเดือดเดือดเดือดอยู่เนี่ยเขาออกมาเขาต้องเดือดนะ แต่เขาทำไมเขา ออกมาได้อย่างสบายแล้วก็แวบหายไปแวบหายไป เขาไม่ต้องการเวที ตอนนี้เขาขาดแค่ผู้ประสานงานเท่านั้นเองนะฮะ ถ้ามีการประสานงานหน่อยเนี่ยเขาจะไปได้ เป็นธรรมชาติแล้วก็คล่องกว่านี้เยอะ
เป็นไปได้หรือเปล่าถ้าเรามีมณฑลที่ให้ มีกรอบชัดเจนเริ่มต้นจบเนี่ยแล้วก็ให้คนซึ่งเขาชัดอ่ะใครเขาได้แสดงออกอย่างเป็นระบบเลย แล้วขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยปรากฏว่าเป็นพวกหลากหลายนี่แหละ สุเทพด้วยอภิสิทธิ์ด้วยเลยนะ คือประชาธิปัตย์ก็มาตรงนั้นแต่ถอดด้วยแล้วก็มาเป็นประชาชนตรงนั้นน่ะ
เสื้อแดงด้วยถ้าจะมาก็มา ครับ
ขอกูสักแวบหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
อืม
ทั้งประเทศเนี่ยให้รู้สึกว่าทิ้งเสื้อแล้วก็มาร่วมสัมผัสความเป็นประชาชนด้วยกัน เพื่อสู้กับไอ้ภัยร่วมตัวเนี้ย นะแล้วจะกลับไปทำอะไรก็ไม่ว่ากัน ซึ่งตัวนี้ผมเชื่ออย่างยิ่งว่า เยอรมันเขามี คำนี้เขาชอบใช้คำว่า ER นำเข้าไปคือ ถ้าขับรถนี่บอกขับรถแต่ถ้าขับผ่านไปแล้วเขาบอก erfahren คือคนเรานี่ขอให้เพียงได้ผ่าน ได้มีประสบการณ์ร่วมกันเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกใหม่ที่นึกไม่ถึง ผมหวังตัวเนี้ยถ้าเมื่อไหร่เราสามารถ ทิ้งตัวตนไว้นิดนึงแล้วก็ให้ทุกๆฝ่ายมาได้มาผ่านพบร่วมกันความเป็นประชาชนตัวเนี้ย รับรองแววตาจะเปลี่ยน
แล้วเราก็ไม่มีเจตนาที่จะเขย่า แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่า เอาละ รัฐบาลชุดนี้คุณจะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณบริหารประเทศเป็นไปตามเป้าหมาย ที่คุณสัญญากับประชาชนไว้เราสนับสนุนเต็มที่เลย นะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นและบ้านเมืองเสียหายทุกวันจะให้เรานั่งอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ เพราะเรามีส่วนร่วมในเดิมพันอันนี้ เดิมพันคืออนาคตของประเทศไทยที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับอย่างที่เรา ไม่อยากจะเห็นก็คือพวก ไทยเฉยไทยนิ่งไทยทนไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอึดอัดและอย่าอยู่เฉยๆออกมาก่อนออกมาก่อนนะครับนะฮะออกมา
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว